ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมช่างไมโครครับ กับรายการเก่งแล้วอย่าดูครับ นี่ <laughs> นายแบบมาจาก Southeast Africa <laughs> จะเขาเอ่ยหยังจะเอ่ยถึงบ่ถึก มาจากทางโซนพุ่นล่ะครับ อเมริกาใต้ไปจั่งซั้นล่ะ ครับ มื้อนี้ก็มาในทรงลูกค้าผู้นี้เพิ่นสิมาตัดเป็น High fade นะครับ Skin fade High fade นะครับ คือ fade ขึ้นไปสูงๆนะครับ เริ่มต้นก็บ่ได้เว้าหาอิหยังเลยนะครับ ขำบัตเตอเลียนนะครับ แล้วก็จิกให้มันเป็นแนวนะครับ เป็น guideline ในการ fade นะครับ ชั้นที่หนึ่งก็ได้นะ เร็วๆหน่อยจักหน่อยนะครับ ลูกค้าผู้นี้เพิ่นสิบ่ตัดผมด้านบนนะ เพิ่นสิ fade อย่างเดียว อ่า สร้าง guideline ให้มันเรียบร้อยครับ เฮา High fade ก็คือ fade ขึ้นสูงๆนะครับ Low fade ก็ fade ต่ำๆ Medium fade ก็ fade กลางๆนะครับ หลังจากที่เราสร้าง guideline แล้วเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากผมลูกค้าเนี่ยเป็นคนผมหยิกนะครับ เป็นคนแบบ คือจั่งคนผิวสีล่ะ เอาง่ายๆเนาะ ผมเพิ่นก็สิมีหยิกมีกอดอยู่หนังหัวในแน่นะ เราต้องใช้หวี หวีลงมาให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากที่เราหวีผมแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็สิใช้ปัตเตอร์เลียน trimmer นะครับ Andy Slim Line ตัวนี้ ไถขึ้น ไปหา กรอบที่ผมสร้าง guideline ไว้เมื่อกี้นะครับ แต่ด้วยความเก๋ไก๋สไลเดอร์ของผมแล้วนะครับ ผมก็สิเฮ็ดให้มันเป็นเส้น <coughs> เป็นเส้นไว้เลย เฮ็ดให้เป็นเส้นเก๋ๆ เก๋ๆ นึกออกบ่ บ่ มันบ่ได้มีความหมายกับการทำงานเลยเดะ เพียงแค่ว่า <coughs> การสร้าง guideline แนวนี้ไว้เนี่ย มันสิเฮ็ดให้เราบ่หลง layer เวลาเรา fade เนี่ย มันก็สิบ่เตลิด นึกออกบ่ครับ layer ในการ fade มันก็สิคงที่ มันก็สิขาวนวลกลืน ในระยะที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับ มันสิบ่เลยเถิด เอาง่ายๆซะ แต่ด้วยความเก๋ไก๋แล้วมันก็เลยต้องมีขอบดำดำแหน่ พอได้เบิ่ง พอได้ถ่ายรูป พอได้เว้านัวหัวม่วนกับลูกค้าถ้าเว้ารู้เรื่องเนาะ อ่ะ จ้าวเข้าเฮ็ดไวไวแหน่ <coughs> โอ้ยแหดคอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ Suwan Mali Channel นะครับ เก่งแล้วอย่าดู ผมช่างไมโครก็สิมาแนะนำวิธีการตัดผมแบบ แบบหน้าร้านเลย หน้าร้านตัดจั่งใดก็ ก็ถ่ายตรงนั้นมานะครับ เป็น เป็นเส้นเลย เป็นตาฮักคัก ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ครับ ลูกค้ากับช่างก็จะต้องใส่แมสนะครับ ทั้งสองคนแล้วก็ใส่ถุงมือนำก็ดี ถ้าเป็นไปได้นะครับ ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราทำนะทำงานขั้นที่สองแล้วเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่สามของผมก็คือ ใส่ฟันรองเบอร์หนึ่ง แล้วก็ปรับเป็น open นะครับ ไถชน โครงสร้างด้านบนไปเลย แบบนี้ <coughs> แบบที่เห็นอยู่นี่แหละครับ ไถไปเลย ไถชนไปเลยนะครับ ลูกค้าเพิ่นมาตัดแล้วสองเทื่อแล้วนะครับ ก็เลยครั้งนี้ก็เลยขอ ขอถ่ายคลิปแหน่ เขาก็อนุญาตนะครับ อ่ะ ซูมเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ ต่อไปนะครับ เราก็ใส่ฟันรองเบอร์หนึ่งคือเก่าล่ะ แต่เราสิทดลง ทดลงให้มันเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วค่อยๆเก็บ เราก็สิใช้บริเวณมุมของปัตตาเลี่ยน หรือว่าใช้พื้นที่หน้าตัดน้อยๆ สามเหลี่ยมอะ ตรงมุมปัตตาเลี่ยนอะ ค่อยๆเก็บไปนะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเฟดยากแรงเนื่องจากว่าผมเพิ่นนี่ม้วนเข้าไปนะครับ เป็นคนผมหยิกตั้งแต่โคนผมโดยธรรมชาติเนาะ ถ้าเราบ่มีแปรงปัดไปเคลียร์ผมลงมาเนี่ย เราไถมันบ่กินนึกออกบ่ มันสิลู่ ลู่ไปตามปัตตาเลี่ยนเนาะ เราก็ต้องแบบคอยเอาแปรงปัดอยู่ตลอด คันซั้นมันสิบ่กินเนาะ นี่ครับคือผม ผมก็ขยี้เลยตอนนี้ ขยี้ ขยี้ ขยี้ใส่มุมปัตตาเลี่ยน ตะแคงข้าง แข้งซ้ายแข้งขวาถูอยู่หั้นล่ะ ถูจนว่ามัน มันสินวลในเบอร์ของมันนะครับ อ่า มาเบิ่ง นี่ สปีดในการทำงานของผมก็สิประมาณนี้นะ ยิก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 ไปเรื่อยๆ ค่อยๆเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะครับ แต่ว่าผมตัดผมหัวหนึ่งเนี่ย จะบ่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงนี่รวมเซ็ต คุย สระ ตัด ทุกอย่างต้อง cover อยู่ในหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าอยู่ร้านนี่ก็สิรับลูกค้าชั่วโมงละหนึ่งคนต่อช่างหนึ่งคน หยังประมาณนี้นะ เราต้องเฮ็ดให้มันแล้วทุกอย่างในหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ้าว ฟ้าวนำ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 นะครับ อันนี้ก็สิเฮ็ดให้มัน speed แหน่จักหน่อยนะครับ คือเราเฮ็ดในขั้นตอนแบบเดียวกันนั่นล่ะ การ fade มันเป็นงานที่ผมว่าสิว่ายากก็ยาก สิว่าง่ายก็ง่าย แต่ว่าที่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือมันต้องใช้สมาธิ <laughs> ในการกำหนดให้มัน ให้มันดูเนียน และให้มันดูเสมอกันโดยที่เราบ่หลงหั้นนะ การที่เราสร้างให้มันเป็นกรอบ เป็นขอบขอบแนวนี้ไว้นี่ มันดีตรงที่ว่าเรา เราสิบ่เลย กรอบมันสิยังอยู่โครงสร้าง layer มันสิบ่เพี้ยนนะครับ มาในขั้นตอนนี้นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนปัตตาเลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันร้อนนะครับ แต่ว่าความยาวของตอผมของปัตตาเลี่ยนออกมามันสิได้ส่ำกัน ผมใช้ปัตตาเลี่ยนตัวนี้เป็นปัตตาเลี่ยน Babyliss นะครับ โยกฟันมาที่ Open นะครับ หรือว่า ศูนย์จุดห้า นั่นล่ะ เอาง่ายๆซะ ก็ไถลบขอบเบอร์หนึ่งออกไปเลยนะครับ ไถเผยๆใส่มุมปัตตาเลี่ยนนะครับ เห็นเนาะ ผมสิใส่มุมค่อยๆเก็บไป ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ เฮ็ดไป เฮ็ด เฮ็ดคือจั่งผมถูช้าช้าจั่งซี้ แต่ว่างานมันก็ออกมาแล้วเร็วอยู่เดะ มันก็บ่ได้แบบดนขนาดนั้นนะ เฉพาะตัดซื่อซื่อ เฟดซื่อซื่อหัวนี่ผมประมาณสามสิบนาทีมั้ง ถ้าจำบ่ผิดนะ เพราะว่าเพิ่นมาตอน เออ ประมาณสามสิบ สามสิบห้านาที เห็นบ่ ก็ค่อยค่อยปรับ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 ไป ตามหน้างานใช้มุม ใช้มุมปัตตาเลี่ยนนั่นล่ะครับ พื้นที่หน้าตัดน้อยน้อยเก็บเก็บเก็บไปเรื่อยเรื่อยเห็นบ่ จะให้มันนวลแล้วเราก็พอ ถ้ามันบ่นวลเราก็ถูอยู่หั้นล่ะ ให้มันนวล ใช้มุมค่อยค่อยเก็บออกไปครับ บ่ต้องฟ้าว มันเป็นขอบอยู่ มันก็ได้ส่ำนั้นล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเราต้องเชื่อมให้มันได้ก่อน นี่เห็นบ่ ใส่มุมค่อยค่อยเฮ็ดไปครับ บ่ต้อง บ่ต้องฟ้าวครับ แม่นแท้ช่างใหม่ใหม่นี่มัน มันต้องใช้สมาธิอยู่เดะ บ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดตุ๊บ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 แล้วมันสิงามโลดนะครับ คือจั่งผมตัดต่อวิดีโอนี่ผมก็ตัดเอาเนาะ มันก็เลยเร็ว นี่ซูมให้เบิ่งไกลไกลเลยว่าผมลูกค้านี่เพิ่นหยิกอีหลี อีหลอนะ เร่งสปีดนะจักหน่อยครับปึ๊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 บแต่ว่าหัวเพิ่นขาวขาว สำหรับคนที่ถามมานะครับ ตู้อบฆ่าเชื้ออยู่ตรงหน้าลูกค้าตอนนี้เนี่ย ผมซื้อใน Lazada เด้อไป search เบิ่งเอาตู้อบฆ่าเชื้อนะครับ ด้วยแสง ยู วี นะครับ มีไว้เพื่อฆ่าเชื้อและก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้ามาเห็นก็เออ เห็นว่าเรา ใส่ใจนะครับ เพิ่นก็ มั่นใจที่จะมาใช้บริการกับเรานะครับ คือคือเฟดเนียนแต่ว่าแต่ยังเป็นขอบอยู่นะครับ เห็นบ่ขอบอะ ขอบตัวนั้นเดี๋ยวเราสิมา จัดการกันอีก ที่หนึ่งนะครับด้วยปัตเตอร์เลียนที่มือตัวน้อยๆนั่นละ เรา คุม ปัตเตอร์เลียนโดยการใช้นิ้วนะครับเราบ่ได้ใช้ข้อมือคือผมเฮ็ดผมใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นิ้วก้อยนะครับเป็นตัวบังคับยิกแยกยิกแยกยิกแยกอยู่หั่น ใช้สามนิ้วเป็นตัวบังคับ ตรงใดมันขอบเป็นเส้นอยู่เราก็เอาเราเห็นแล้วเด้ เราเห็นแล้วเราก็สามารถจัดการมันได้มา ขั้นตอนนี้เราก็ นำมันไปครับค่อยๆลบไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิจางออกดอก แต่มันสิมีอันจุดหนึ่งอยู่แบตแบต กล้องมัน มีปัญหานั่นแหละมันบ่ได้มันสิ หายไปขั้นตอนหนึ่งอยู่ ที่ผมเก็บบ่ทันเรียบร้อยนะครับ ช่วงเก็บขอบเหนือจากนี้ล่ะ ไปจักหน่อยนี่ จิบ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 ไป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 เร็ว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  กันครับ ช่วงนี้ใส่มีดโกนบ่ได้ก็ใส่ปัตเตอร์เลียนนี่ล่ะกันเอา จังไดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ Suwan Mali Channel เก่งแล้วอย่าดูนะฮะ นี่เห็นบ่มันยังเป็นขอบเป็นเส้นอยู่เห็นบ่ เห็นบ่ด้านหลังอะ เดี๋ยวมันสิมีลูกศรเนี่ยเห็นบ่มันสิเป็นขอบอยู่ตรงนั้นล่ะผมสิใส่อันปัตเตอร์เลียนไอ้วอลนะครับ วอลเมจิกคลิปนี่เก็บอีกทีนึงมันเลยนวลเป็นแบบนี้นี่มันถึงนวลบ่มีขอบเลยเห็นบ่ อ่าอันนี้เป็นงานโชว์แล้วครับนี่ไถโชว์ซื่อๆบ่มีหยังอันนี้ นะครับอันนี้ก็เฟซแล้วเรียบร้อยครับสำหรับช่างไมโคร มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคนที่ติดตามชมคลิปแล้วก็เอาคลิปนี้ไป ฝึกนะครับ จากใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมไมโครน้อยคนอุบลคนนี้นะครับขอบคุณครับ